นี่เรามาอยู่ที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่ง ปีที่แล้วมาจับแล้วนะ รวยเลย <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วจับจับตามแม่นะทำตามแม่เร็วเอามือจับเอามือจับ นี่ สดชื่นมากอ่ะ เย็นชื่นใจมาก โอ้ยนานาเปียกเยอะแล้วลูก โอ้โห นานา ไปเดินไปเดินตามป๊าป๊าไปเร็วๆนานาเปียก
เปียก ต้องเปียกเยอะๆแม่
เร็ว สนุก happy ไปเลยเร็วๆ
แม่เปียกเยอะๆน่าจะดี
ไปเร็วเร็ว
เปียกเยอะๆดีรวย
<laughs> อะไรนะเปียกเยอะๆทำไมนะรวยใช่ไหม
รวย
วันนี้เราจะถูกหวยใช่ไหม <laughs>